ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน 31 ด้วยนะคะ
ลุยกันต่อครับกับอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
ต้องบอกก่อนนะฮะว่ารอบนี้
ฮะ
ผมจะส่งตัวท็อปมาเลย
เหรอ
เห็นนิ่ง ๆ แบบนี้ความรู้เพียบ
โอ้โหใครฮะ
มาดีกว่าคุณเนเชอร์ มาเลือกคำถามดีกว่าฮะตอนนี้เหลือ2หมวดครับ
กินเส้นค่ะ
กินเส้นนะคำถามกินเส้นมา
คุณเนครับอย่าลืมนะฮะว่าข้อนี้ของคุณ ข้อละ2คะแนนแล้วนะครับ
มา ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
กินเส้นนะครับ ฝั่งกองเชียร์ทราบแล้วคุณเน
โอ้ที่กด
โอ้ยระวังกระเด็น
โอ้โหคุณเนทราบได้ยังไงครับว่ามันคือคำว่าระวังกระเด็นนะครับ
มันเหลือตัวเดียว
คุณ
ฮะ
ให้เกียรติทีมผมด้วย
มัน อาจจะเป็นคำว่าระฆังกระเด็นได้ไหมครับ
และทางบ้านคุณเหรอกระเด็นได้อะ
ออกกินเส้นไม่เกี่ยวนะ ระวังกระเด็นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เรื่องของกินเส้นนะอย่างบะหมี่ขนมจีนนี่ชัดเจนเวลากินแบบ
ดี
ต้องแบบ อย่างนี้หน่อยใช่ไหมแต่มันพอมันม้วนเสร็จปุ๊บมันฟับกระเด็นเข้าเสื้อเข้าหน้า เลอะอีกลำบากอีกนะ
อ่ะข้อนี้ก่อนนะครับผมว่าเงินรางวัล100,000 บาทเนี่ยจะได้หรือไม่ได้นะครับผมขอคำปริศนาครับ
ครับ
<laughs> อักษรมาครับ
กินเส้นนะครับ ทีมผมเหมือนทราบแล้วนะฮะ อ้าว กดแล้วนะครับ
ตอบก่อนครับ
สปาเกตตี้ขี้เมาค่ะ
ถ้าข้อนี้ตอบไม่ได้กลับมามีเคลียร์กันนะเนี่ย
อ๋อ
สายเราอยู่แล้วขี้เมา
พี่เมาเกี่ยวอะไรกับเราครับ
ชอบ
เคยเป็นอาหารที่แบบว่าเกี่ยวกับสปาเกตตี้ขี้เมาอะไรขี้เมาพอมาผัดมาแล้วมันอร่อยใช่ไหมชอบอะไรอย่างงี้
หรือว่าเราเน้นคำเดียวเลย
ขี้เมา
สปาเกตตี้ขี้เมาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ต้องให้ข้อมูลน้องๆนิดนึงนะครับว่าคำว่าสปาเกตตี้ขี้เมาเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะถ้าเขียนถูกตามพจนานุกรมเนี่ยต้องเขียนแบบนี้ไม่มีการใส่ไม้โทหรือไม้ตีนะครับ
ครับ ตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานปี 2554 นะครับก็ระบุไว้ชัดเจนก็เป็นคำนี้เลยนะครับ
ครับ ขอคำปริศนาคำสุดท้ายของพี่เนครับ
<laughs> ทำไมหูดังขนาดนี้
อักษรมาครับ อีก2วินะครับใช้เวลาให้หมดก็ยังมีโอกาสตอบนะครับ
ใช่ครับ ปล่อยให้เวลาหมดได้เลยคุณเน ต้องตอบก่อนเวลาหมดนะครับ
ยังมีโอกาสตอบอยู่นะครับ
กินเส้นครับ
โอเค
ตอบได้เลยครับ
อะไรไม่รู้ชายสี่หมี่เกี๊ยว
อ้าวแล้วโอเค
ตอบว่า
ชายสี่หมี่เกี๊ยวไม่รู้
คุณอินกับคุณสันทราบไหมฮะข้อนี้
น่าจะอะไร
ผมทราบคำหลังข้างหลัง
เกาเหลาสักอย่างเกาเหลา
เกาเหลา แต่ข้างหน้าไม่รู้
เกาเหลา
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 เกาเหลาไม่มีเส้นนะใช่ไหม แต่หมวดกินเส้นนะ งงปะ
เฉลยก่อนแล้วกลับมาเคลียร์กัน
ชายสี่มีเกี๊ยว เป็นคำตอบที่
ไม่ต้อง
ผิดครับ ผิดแน่นอนอยู่แล้วครับ
เมื่อกี้คุณสายกับคุณนนท์นะตอบมามีคำว่าเกาเหลา
ไม่มีเส้นคือเกาเหลา
ไม่มีเส้นเรียก เกาเหลา
เกาเหลาถ้าไม่มีเส้นเรียกเกาเหลา
ถ้าไม่มีเส้นเรียกเกาเหลา
ครับ
ถูกป่ะถ้าไม่มีเส้น เรียกเกาเหลา
ถ้าไม่มีเส้นเรียกเกาเหลาแต่หมวดกินเส้น
ครับ
มันต้องมีเส้นดิ
มันจะเป็นเกาเหลาได้ไง
ก็เขาบอกว่า
ช่วยกันสิมันต้องช่วยกันไม่ใช่
พี่เน
ใช่ผมเข้าใจ
เหรอ
ไม่
พี่
ผมจะอธิบายให้พี่ฟังนะ ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนะฮะเราใส่เส้นใส่ทุกอย่างมาหมดเราตัก
ใส่เส้นเหรอ
ใส่มาด้วยไงแล้วเราตักเส้นออกปั๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอาชามเนี้ย มาถามพี่
สั่งที่มูกใส่เลย
เอาชามนี้มาถามพี่ นี่คือคำถามของเรา ฮะ
มันใช่ไหม
ครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้ฟ้าเริ่มสดใสสำหรับทีมผมอีกแล้วโอ้โหมีเป่ากระหม่อมมีเป่ากระหม่อมมาด้วย
มียาดมไหม
ไปเจอตัวไหนมาฮะ
เดี๋ยวเพื่อนกัน
อ๋อเพื่อนกันโอเคโอเค
คุณสารเมื่อกี้พูดว่าอะไร
โอเค
ค่ะ
ขอยาดม
มียาดมไหม
มียาดมไหมตรงนี้ไกล
ทำไมฮะ
คือไม่ไหวแล้ว
จัดได้ยินว่ามีอารมณ์ไหมมี
อ๋อ
ยาดมยาดมยาดม
ไม่เกี่ยวยาดม
คุณสาร
ยาดมหน่อย
ตอนนี้บอกเลยนะว่าฝั่งนู้นเขาทำไป
ค่ะ
6นะครับ6คะแนน
ค่ะ
ของเราถ้าตอบครบ3ข้อขึ้นนำเลยนะ
เราก็จะได้
อะไร สารอะไรใจเย็นดิ
ได้เป็น8คะแนนไง
อ๋อ
พร้อมไหม
มี
ไป
ไป
ไปเล
คุณสามีมีโอกาสเลือกแล้วนะครับหมวดสุดท้ายครับการเดินทางสัญจรมา
ค่ะ
ตั้งใจนะครับเพราะว่าคำละ2คะแนนนะครับ
ค่ะ
พร้อมไหม
ต้องพร้อมค่ะ ไปค่ะ
มาอยู่ตรงนี้
เอาได้โอเคค่ะพร้อมนะคะทุกคน
กูเล่นเอง
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้คุณสันมานี่
เอาไม่ได้หรอ โทษค่ะพี่โทษค่ะโทษค่ะ
ใช่ครับ
ผมว่าทีมคุณหนักแล้วนะ
โทษค่ะพี่มีแบบแอลกอฮอล์มี
พูดทีละคน
ไม่จะบอกว่า พี่อาร์ต
ครับ
เอาหน่อย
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 เอาอะไรครับ
จับหน่อย
อ๋อโอเคได้มาพร้อมนะ
อ๋อ ไปค่ะ
พี่พร้อมมากเลยตอนนี้โอเคคำแรก
ไป
ขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
การเดินทางสัญจรฮะคุณสันครับ ถ้าทราบแล้วกดปุ่มตอบนะฮะ กดแล้วครับ ตอบว่า
กระทรวงคมนาคมค่ะ
แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรคุณด้วยฮะคมนาคม
มันคือการเดินทาง
การเดินทางสิ
อ๋อการเดินทาง
ใช่ค่ะก็แบบทุกวันนี้เราก็ใช้รถไฟอะไรของเราไปค่ะก็มีค่ะได้ใช้อยู่
ครับ
เลยมั่นใจตอบว่า
กระทรวงคมนาคมค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ คุณสันกับ คุณอินทนนท์เนี่ยไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหมฮะ
ไม่เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยอู้
ไม่ครับ เนี่ย ก็เวลาเดินไปไหนเนี่ยสมมติว่าเดินไปห้างเงี้ย
โกรธ
ฮะ
สันก็ชอบเอาแบบเอามือมา เกาะแกะเงาะแงะดูดิอย่างเงี้ย
คือคุณเป็นเพื่อนกันจริงๆ
เป็นการตัดโอกาสของกันและกัน เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อน
แต่เป็นเพื่อนกัน
จริงๆ
จริงๆใช่
แบบสนิทสนมคือแตะเนื้อต้องตัวกัน
ใช่
ก็แบบ
เลยทำให้คุณโสดทั้งคู่
ก็เป็นกำไรด้วยใช่
โอ
อ๋อ
้
ก็มีวันหนึ่งผมนั่งรถกับสันอยู่ก็แบบทำไมเราสองคนถึงไม่มีแฟนสันก็บอกว่าอ๋อสงสัยเทวดาที่ประจำตัวเราที่หาคู่จำหน้าไม่ได้
จริงๆ
ครับ
ผมก็เลยบอก
จริงๆพี่จริงๆ
วันหลังผมก็เลยบอกว่างั้นครั้งหน้าต้องไปไหว้แล้ว
เดี๋ยว
ต้องไปไหว้ก็ถวายรูปแบบว่าหนูหน้านี้แล้วค่ะแบบเนี้ย
ก็ถวายรูปปัจจุบัน ให้เขาเห็น
นี่
ใช่ต้องให้เขาเห็น
ทำจนเทวดาประจำตัวจำไม่ได้แล้ว
จำหน้าไม่ได้หาคู่ให้ผิดไงพี่
อ๋อ ข้อนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อความสวยความงามของคุณนะครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ไม่ใช่เราคือเหลือแค่30 กว่าวิอะ
นี่ก็มัวแต่เล่นดูคำถามตัวเองก่อนไหม การเดินทางสัญจรนะครับ
เอาละครับ
โอ้ยอยู่ไหนวะ
กดแล้วนะครับ ตอบว่า
ไม่น่ากดเลย
อ้าว
คุณนนท์ทราบนะฮะแต่คุณสันยังงงเลยนะครับ
อย่าเพิ่งตอบนะครับอย่าเพิ่งใบ้นะครับ
ระวังเวลาหมดนะฮะ
รถโดยสารประจำทางค่ะ
รถโดยสารประจำทางเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมากคุณสันทำถูกอีกข้อเดียวแซงทีมนู้นเลยนะครับ
ไปค่ะ
ทำให้ได้ทีมเรามา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคนละทีมกันสันไม่ต้องคนละทีมสันคนละทีม
ไม่ได้อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งครับดีมากดีมากดีมาก
โอ้นิดนึงก็ไม่ได้โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้
มาครับผมขอคำปริศนาคำสุดท้ายของคุณสันครับ อักษร <laughs> มาครับ
คุณสันครับตอบถูกขึ้นนำเลยนะครับ
18 วิครับใช้ให้หมดเลยก็ยังมีโอกาสตอบนะครับ แหมดูชิลมาก
ปล่อยให้เวลาหมดได้เลยนะครับ เอาละฮะตอนนี้
ยังมีโอกาสตอบครับ
คุณต้องตอบมานะครับ
ตอบค่ะ
ตอบว่า
ตอบว่า
คือคำนี้ได้ยินบ่อยมากคือโกรธจริงๆ
ตอบก่อน
พูดไม่ได้
เขาจะพูดก็ได้ไม่เป็นไรเอา
จริงๆไม่ไปครับผมจะไปส่งรถ คือโดนบ่อยมากเอาจริงๆนี่ก็โกรธนะโกรธเลยนะจริงๆคือแบบโบกปั๊บพอเปิด
ครับ โกรธเขาหรือโกรธผม
โกรธเขาสิเขาไล่ให้ฟังอยู่
หน้าจิกมากเลยไม่รู้อะไรของจริงของปลอมเนี่ย
เอาของพี่ว่าหนูหน้าปลอมเหรอ
ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
พี่
พี่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้
คุณ ใช่คุณจะว่าทีมผมไม่ได้นะ
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะคะ
นี่จริงทั้งตัว พูดยังเขินเลยเนี่ยว่าจริงทั้งตัว
ทีมเดียวกันนี่
โทษครับโทษครับ
ยืนยันคำตอบว่า
ไม่ไปครับผมจะไปส่งรถ
ไม่ไปครับผมจะไปส่งรถเป็นคำตอบที่
ถูกแน่นอน
ถูกต้องครับ
แม่ทั้งสวยทั้งเก่งจนพาทีมคุณอาร์ตขึ้นนำไปก่อนแล้วช่วงหน้ามาดูกันว่าจะนำเลี้ยวจนเข้ารอบล่าแสนหรือจะพ่ายแพ้ให้กับทีมคุณเจมส์สักครู่เดียวครับ